เวเลอร์ พี เอ็กซ์ แบรนด์สินค้าที่ทาง Weller Tactical ทำขึ้นมาเอง มีทั้งชุดกีฬา ชุดใส่ออกกำลังกาย เสื้อยืดเท่ๆ หมวกเท่ๆ สไตล์ Tactical ใครสนใจไปหาดูหาซื้อกันได้เลย มีทั้งออนไลน์และหน้าร้านนะครับ
เวเลอร์ พี เอ็กซ์ จากเวเลอร์ แทคติคอล
ยินดีต้อนรับสู่รายการ F Talk อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษแล้วครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้คำว่าทำตามฝันของตัวเองสำเร็จ ใครจะไปรู้ว่าเด็กใต้เด็กบ้านๆคนหนึ่งที่ในสมัยวัยเด็กอ่ะมีการโดดร่มโชว์ในงานวันเด็กในงานกิจกรรมตามชุมชนต่างๆ
ใช่
ภาพวันนั้นจะกลายเป็นภาพความประทับใจทำให้เขามีเส้นทางชีวิตมาถึงวันนี้ แขกรับเชิญเราวันนี้ครับเป็นครูฝึกกระโดดร่มของตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรเป็นบุคลากรคนสำคัญของหน่วยงานคนหนึ่งเลย ผมก็เป็นลูกศิษย์ของผู้ชายคนนี้เช่นกัน เขาครูฝึกผมเองนะครับ ครูโอมครับ ยินดีต้อนรับครูโอมครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจเอกชัย อัจฉริยปัญญา หรือที่เรียกกันว่าครูโอมนี่แหละครับ เป็นครูฝึกร้อยส่งกำลังทางอากาศ ร้อยฝึกโดดร่ม กองกำกับการสี่ กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ ค่ายนเรศวร
อืมเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ ผมก็เป็นผู้หมวดเด็กๆก็เจอครูแล้ว
เจอกัน เจอกัน เจอกันที่ไปทำงานใต้ด้วยกัน
ครับ
ยุคนั้น
ครับ โอ้โห ดีใจมากเลยนะครับว่าที่วันนี้มีโอกาสได้คุยกัน
ครับ ครับผมก็ยินดีครับ
อืม ครูโอมครับ จะถามครูโอมหน่อยว่า
ครับ
ก่อนที่ครูโอมจะตัดสินใจมาเป็นตำรวจอะ สมัยที่ครูโอมใช้ชีวิตอยู่ในวัยเด็กตามต่างจังหวัดที่ครูอยู่มาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ทำไมถึงทำให้ครูตัดสินใจมาสอบเป็นตำรวจพลร่มครับ
อืม ก็เนื่องด้วยที่สมัยเด็ก ๆ นะครับ มันมีงานโรงเรียน แล้วก็มีการกระโดดร่มโชว์ของทหาร ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักตำรวจพลร่ม มีการโดดร่มโชว์ของทหาร
อืม
เราก็ด้วยความที่อยากเห็น อยากดู อยากรู้ว่าเขาทำยังไงกัน เขาเป็นยังไง ก็เลยให้พ่อพาไปดู สมัย ตตอนประถมนะครับ
อืม
ให้พ่อพาไปดู พอไปดูแล้วก็ไปเห็นแล้วรู้สึกชอบ ชอบขึ้นมาเลย จับใจ มันเลยเป็นภาพติดตาว่าสักวันหนึ่งเราจะทำแบบนี้ให้ได้
อืม
เราจะต้องทำแบบนี้ให้ได้ เราจะต้องโดดร่มโดดออกมาจากเครื่องบินให้ได้ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกัน แต่ว่าเห็นแบบมีคนอยู่บนฟ้า
ใช่ ใช่
หมุนไปหมุนมา
อา ตัวเล็กๆ
ร่อนลง
เนี่ย
โคตรเท่
สวยมาก เท่มาก
ดาวินลงแล้ววิ่งตามไปดูเลย
ใช่ครับใช่
กับร่มจังหวะสุดท้ายกำลัง approach เพื่อจะ
อา
landing ลง
อืม
ครูวิ่งตามไปดูจนถึงเขาลงเลย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเห็นคนที่ลอยมาจากฟ้าแล้วมาเหยียบพื้นเนี่ย
มันว้าวครับ มันว้าว มันใช่คนหรือเปล่า ใช่มนุษย์เดินดินอย่างพวกเราไหม ทำไมเขาถึง อยู่บนนั้นได้ ทำไมเขาทำอะไรพวกนี้ได้เออ
อืม
มันแปลก เราก็เป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ สมัยนั้นมาเลย
อืม
พยายามขวนขวายว่า เออ จะ จะทำยังไงจะให้ได้โดดร่มแบบเขาอะ
อื้อฮือ
อืม มันชอบ ผมชอบกีฬา เอ็กซ์ตรีม อยู่แล้ว
ครูโอมนี่สุดอยู่แล้ว ทั้งขับรถก็ขับ Hayabusa
<chuckles>
เออ เท่ เออ ขับรถก็ขับรถใหญ่
ครับ
ทำอะไรเล่นกับความเร็ว ครูโอมชอบอยู่แล้วอืมชอบความท้าทายมาตั้งแต่เดิม
ใช่ ๆชอบ ชอบความท้าทาย
อืม คราวนี้ก็เลยหาข้อมูลสุดท้ายแล้วมีการประกาศการรับสมัครตำรวจพลร่ม
อาใช่
โอมก็ ก็เข้ามาสอบ
เข้ามาสอบครับ
อ๋อเข้า
เข้ามาสอบเมื่อตอนปี สี่เก้า ปี สี่เก้า
อืม
เป็น นสต. นักเรียนนายสิบตำรวจรุ่น สองแต่ก่อนเป็นนักเรียนพลตำรวจ
อืม อืม
ผมเนี่ยเข้ามาเป็นนักเรียน จบแล้วเป็นนักเรียน เป็นสิบตำรวจตรีเลย ติดยศสิบตำรวจตรีเลย
อา เมื่อก่อนเป็นนักเรียนพลตำรวจ
อา
ตอนนี้คือนักเรียนนายสิบ
นักเรียนนายสิบ
อา
ใช่ใช่ครับ
ครับ คราวนี้ก็เริ่มเข้ามาสอบตำรวจแล้วก็ติด
ใช่
เข้าสู่กระบวนการฝึกตำรวจพลร่ม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ?
หนึ่ง ปีฝึกกับตำรวจพลร่ม ไม่ ไม่ผ่านโรงเรียนฝึก คือผมเนี่ยฝึกกับตำรวจพลร่มโดยตรง เป็นลูกหม้อว่างั้นเถอะ ก็ หนึ่ง ปีตั้งแต่วันแรกจนจบ หนึ่ง ปี โอ้โฮ ขนาดนี้เลยเหรอ <chuckles> ตั้งแต่วันแรกย่างเข้าประตูค่ายเนี่ยเอาแล้ว เริ่มหมอบกลิ้งวิ่งคลานกันแล้ว
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยเจอ มาสั่งทำโทษ สั่งลุกนั่งหมอบคลาน อะไรเงี้ย โอ้โฮ
<chuckles>
เราคิดผิดคิดถูกคิดในใจไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย
อืม
อ่า แต่ก็พออยู่ไป ๆ มันก็เริ่ม ร่างกายก็เริ่มพัฒนา เริ่มเรียนรู้ในสิ่งต่าง ๆ ที่เป็นพลร่ม
อืม
เราก็เริ่มชอบ รู้สึกชอบขึ้นมา แล้วก็พอจบนักเรียนนายสิบ หนึ่ง ปี ก็ไปฝึกรบพิเศษอีก สาม เดือน เป็นหลักสูตรที่พลร่มเราต้องฝึก อ่า จบ พอจบรบพิเศษ สาม เดือน ก็ไปฝึกกระโดดร่ม เป็นร่มกลม
อืม
ร่มทางยุทธวิธี
ครับ
อ่า อีก หนึ่ง เดือน กว่าจะได้จบมาทำงาน
อืม
ก็หลังจากจบทำงานก็ได้มีโอกาสไป
<laughs>
ลงไปทำงานทีมสนาม
อืม
ที่อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
ครับ
อา หัวหน้าก็ไปเจอกับหัวหน้าที่นั่นครั้งแรกใช่
ครับ นั่นคือเส้นทางชีวิตของตำรวจพลร่มคนหนึ่งเนาะ ก็ต้องผ่านการฝึกอบรมในกระบวนการแบบนี้
ครับผม
ผ่านนักเรียนนายสิบ หนึ่ง ปี
ใช่
ผ่านหลักสูตรรบพิเศษผ่านหลักสูตรกระโดดร่มแล้วก็ถูกส่งไปทำงานชายแดนปฏิบัติการในภาคสนาม
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติการร่วมกันครับยินดีมาก
ร่วมงานด้วยกัน อา
ๆ ครับ เป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<chuckles> จากนั้นครับ อะไรครับที่ทำให้วิถีชีวิตครูเปลี่ยนไป ทำไมถึงออกจากการปฏิบัติการเป็นนักปฏิบัติการในภาคสนามมาสู่การเป็นนักกระโดดร่ม
อืม
แน่นอนล่ะ ฟ ความฝัน
ใช่
แต่ว่าไอ้จุดที่เปลี่ยนตรงเนี้ย ครูอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับ?
คือต้องกล่าวตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า มาเป็นพลร่มเนี่ย เรา เราเลือกตำแหน่งลง
อืม
พอจบแล้วเราเลือกตำแหน่งลง ผมก็มีโอกาสได้เลือกเป็นคนแรก เพราะสอบได้ที่ หนึ่ง ของรุ่น
นี่
นี่ เลือกเป็นคนแรก สิบ สิบ อันดับต้น ๆ ของ ของรุ่นเนี่ย จะเลือกลงใต้หมด เพราะโดนปลูกฝังมาว่า เป็นพลร่มต้องไปเจอประสบการณ์ทีมสนามก่อน
ครับ
ไปรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง ทำงานเสี่ยงตายมาก่อน แล้วค่อยกลับมาอยู่ค่าย
อา
เพราะว่าไม่มีโอกาสได้เลือกลงในสิ่งที่ตัวเองรักตั้งแต่แรก มีกองกับ หนึ่ง สอง สาม ได้แค่นั้น
อืม
กองกับ สี่
ยังไม่มี
ยังไม่มีโอกาสได้ลงตรงนั้น
อืม
ก็ตั้งแต่ไปทำงานอยู่ ห้า ปี มีโอกาสได้มาฝึกต่อยอดในการกระโดดร่ม เป็นหลักสูตรสกาย ดิ่งพสุธา ดาวดำ ถ้า ถ้าเหมือนที่คนรู้จัก
ครับ
นะครับ แล้วก็พอหลังจากจบสกายเสร็จก็ อ่า ขอย้ายตัวเองกลับขึ้นมา เพื่อที่จะมาทำตามความฝันของตัวเองต่อ
อืม
อ่า มาเป็นนักโดดร่มนะ อยากโดดร่มอย่างเดียวเลย ชี ชีวิตนี้คิดในใจอยากโดดร่มอย่างเดียวเลย ไม่ได้อยากที่จะทำอย่างอื่นเลย การเป็นครูฝึกนี่ผมว่าผลพลอยได้ ผลพลอยได้จากการที่เราชอบการโดดร่ม แล้วก็เราต้องทำงานเป็นครูฝึกตามหน้าที่ปฏิบัติ routine ประจำ
ผมว่าเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์นะ
ครับ
คือแบบคนที่ได้รับพลังจากทหารพลร่มในยุคที่สมัยครูเป็นเด็ก ๆ
ใช่ครับ
เขามาโดดร่มให้ครูดู แล้วครูแบบรับพลังตรงนั้นมา
อา
แล้วตอนเนี้ยครูก็กลายเป็นคนคนนั้นแล้ว
ครับ
มีงานวันเด็ก มีงานจัดการทางชุมชนต่าง ๆ มีงานโรงเรียนต่าง ๆ มีการ ถ้าเกิดมีการจัดโดดร่มเนี่ย
ครับ
ครูนี่คือมือ
สมัครคนแรกเลย
กระบี่มือ หนึ่ง เลย
สมัครคนแรกเลยสมัครมา
โดดนอกสถานที่ทั่วทิศทั่วแดน
ครับผม
เหนือ อีสานกลาง
ครับ
ใต้
ครับ
ไปหมด
ชอบ มาก
เป็นไงครับกับวินาทีที่เราเป็นเด็กอะ แล้วเราเห็นคนที่ลอยไปลอยมาบนฟ้า กับตอนเนี้ยเราเป็นคนที่หล่นมาจากฟ้า แล้วมีคนมาดูอะ บรรยากาศความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง?
มันเป็นความภูมิใจมาก ๆ เลยครับ มันเป็นความภูมิใจมาก ๆ พูดก็ขนลุก เพราะว่าเรา เรา ตอนเด็ก ๆ เราเห็นเขาทำ แต่พอมาถึงวันเนี้ย เราทำให้เขาดู เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวเลยว่า เออ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ คิดทบทวน เออ เราก็ทำได้ในสิ่งที่เราตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจเราทำได้หมดทุกอย่าง
อื้อฮือ
ผมก็ ยังแปลกใจตัวเองอยู่เลยว่า เรามา มาถึงขนาดนี้ได้ยังไงทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไม่มีความเป็นตำ
อืม
ไม่มีความคิดที่จะเป็นตำรวจใน ในหัวเลย
อืม
เพราะก่อนมาเป็นตำรวจก็ทำงานพาณิชย์นาวี เดินเรือเดินเรือมาก่อน
อ้อ ตังค์ก็อยู่
ตังค์ก็พอได้อยู่ครับ
<chuckles> ครับ
ก็ทำงานเดินเรือมาก่อน โดยที่ไม่เคยคิดว่าจะเปลี่ยนเข็มตัวเองย้ายกลับกลายมาเป็นตำรวจได้
อืม ครับ
แต่พอมาเป็น มาเป็นแล้วมาทำเนี่ย มันรู้สึกภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้
อืม
ทำด้วยความรักและความชอบและความฝันที่เรามี
อืม ครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนที่ครูเป็นเด็ก แล้วมองเห็นพี่ทหารที่เขาโดดร่มลงมา Downwind ลงมา ฟ้าบ Approach Landing ฟืด Flare Landing ฟับลงมาอย่างเท่เนี่ย ตอนที่ครูเป็นคนที่ฟ้าบลงมาเนี่ย แล้วครูไปมองไปเห็นเด็ก ๆ ตรงเนี้ย ครูมีความรู้สึกยังไงครับ?
อืม ความรู้สึกมันหลากหลายนะครับ หลากหลาย อยู่ตรงนั้น อยู่ ณ เวลานั้น ผมตื้นตัน ตื้นตันใจมาก พอเห็นเด็ก ๆ เข้ามา "พี่ขอถ่ายรูปหน่อย พี่ขอถ่ายรูปหน่อย พี่ทำได้ยังไง พี่เก่งจังเลย ตบมือให้" เนี่ย ผมรู้สึกแบบใจมันฟู
อืม
ใจมันฟู มันเป็นพลังชีวิต พลังบวกให้เราอะ
อืม
ให้เราที่จะทำต่อไป
อืม
เพื่อ เพื่อสร้างฝันให้กับเด็ก ๆ ใคร ๆ อีกหลายคน
อืม
ที่จะอยากมาอยู่ตรงนี้ อยากจะเป็นแบบนี้
ผม ผมเชื่ออย่างงั้นครับ มันเป็นเหมือนวัฏจักรเลยนะ เหมือนเป็นเหมือน
ลูป วนลูป
loop วน loop วน loop พลังที่เคยได้รับมาตอนเนี้ย ผมเชื่อว่าครูเนี่ยส่งสิ่งเหล่าเนี้ยไปให้กับเด็ก ๆ อีกหลายคน
ครับ
อาจจะเป็นพลร่มทหาร พลร่มตำรวจไม่รู้ล่ะ แต่ว่ามีคนอยากเป็นนักโดดร่ม
อา
เพราะเห็นครูโอมเนี่ย
ครับผม
ไม่น้อย
ครับ
นะครับ ไม่น้อย คราวนี้การที่จะเป็นนักโดดร่มเนี่ย มันจะโดดอย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องทำหน้าที่เป็นครูฝึกด้วย
ถูกต้อง
ครับ อยากให้ครูโอมได้ลองเล่าประสบการณ์ในการเป็นครูฝึกว่าทำมากี่ปีแล้ว ผ่านการ อ่า ดูแลนักเรียนมายังไงบ้าง ตรงเนี้ยครับ ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ก็ความเป็นครูฝึกก็เริ่มฝึกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มมาทำหน้าที่ครูฝึก ก็ตั้งแต่นักเรียนพลร่มรุ่น สองหนึ่งหนึ่ง จนทุกวันนี้มาถึงนักเรียนพลร่มรุ่น สองสี่สาม ก็ สามสิบสาม รุ่นแล้ว รุ่นละร้อยกว่าคน ร้อยห้าสิบ คนประมาณ ก็ลูกศิษย์ก็ อืม พันห้า สี่ห้าพัน เกือบหมื่นคนแล้ว นะครับ ก็ปลูกฝังก็สอนฝึกมาด้วย โดยใช้ประสบการณ์ของเราที่เราเคยเรียนรู้มา ประสบการณ์ที่เคยได้รับการถ่ายทอดจากพี่
อืม
ๆ จากครูฝึกรุ่นเก่าๆ
ครับ
มาสู่เราเนี่ย เราก็ถ่ายทอดส่งต่อให้กับลูกศิษย์ ให้กับน้อง
อืม
ๆ ที่ตามเรามาทีหลัง
อืม
เป็นการสอนพี่สอนน้อง แนะนำกันต่อรุ่นต่อรุ่นไป
ครับ แน่นอนล่ะ เรามีหลักสูตรมาตรฐานสำหรับการพัฒนาคนในการเป็นครูฝึกเนาะ
ครับ
หลักสูตร Rigger ในการจัดการร่ม
เออ
พับร่ม หลักสูตร Jump Master ในการเป็นผู้ควบคุมการโดด หลักสูตรพัฒนาครูฝึกเป็นการสัมมนาประจำปีต่างๆ เราก็มีการพัฒนาครูฝึกตลอด
ใช่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือวัฒนธรรมองค์กรที่พี่สอนน้อง ทำงานไปด้วยกัน แนะนำไปด้วยกัน
อา
ดุบ้างว่าบ้าง
ใช่
ก็ทำให้เราเรียนรู้ร่วมกันมา สุดท้ายก็ครูก็กลายเป็นกำลังหลักที่กองร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศคนหนึ่งเลย
ครับ
อยากจะให้ครู อ่า อธิบายเรื่องมาตรฐานระบบนิรภัยทางอากาศว่า เนี่ยบางท่านอยากจะเป็นมาทดสอบเข้าสู่หลักสูตรการกระโดดร่ม แต่กังวลเหลือเกินมันอันตรายไหม มันเป็นยังไงไหม มันมีอะไรน่ากังวลบ้าง เรามองว่ามันเป็นความเสี่ยงไหม เราจัดการความเสี่ยงพวกนั้นอย่างไร ในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ เรื่องคน เรื่องการปฏิบัติบนอากาศ เรื่องการประสานงานกับส่วนต่างๆ ตรงนี้อยากให้ครูโอมได้โชว์มาตรฐานตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับ
อ่า ก็ระยะเวลาของการฝึกโดดร่มก็มี ภาคพื้นดิน สาม สัปดาห์ การฝึกโดดร่มภาคอากาศอีก สอง สัปดาห์ เริ่มต้นเริ่มแรกเลยเราก็จะฝึกนักเรียนภาคพื้นดิน เริ่มตั้งแต่เขาไม่รู้จักอะไรเลย เขาไม่เป็นอะไรเลย คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่รู้จักเรื่องเกี่ยวกับร่มเลย
ครับ
ฝึกให้เขาปฏิบัติท่าทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบิน การปฏิบัติเมื่อขั้นตอนการโดดออกจากเครื่องบิน และการปฏิบัติเมื่อโดดออกมาแล้ว ร่มกางแล้ว การบังคับร่มยังไงให้เขาลงพื้นโดยปลอดภัย
ครับ
ลงพื้นยังไงให้เขาสามารถเก็บร่มแล้วเข้าที่ลมพล และเพื่อที่จะโดดครั้งต่อไปได้
อืม
นั่นคือเราต้องฝึกเขาอย่างนี้วนไปวนไปตลอดระยะเวลา สาม สัปดาห์
ครับ
ครับ ความปลอดภัยก็ครูฝึกแต่ละท่านก็แนะนำโดยใช้ประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ เราใช้การปฏิบัติและประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเกิดขึ้นกับลูกศิษย์รุ่นก่อนๆที่ผ่านมานำมาปรับใช้กับรุ่นใหม่ๆต่อไป
ครับ อืม ก็มีวงรอบในการพัฒนาเสมอ บทเรียนที่เกิดขึ้นเรานำมาพัฒนาตลอด
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
คราวนี้ตัวอุปกรณ์น่ะครับ การ Rigger Check หรือว่าการตรวจสอบในฐานะนักพับร่ม จะทำให้ของพวกนี้มันปลอดภัยเนี่ย มันมีแนวทางยังไงบ้างครับ?
การพับร่มก็ครูฝึกนี่แหละ เป็นคนพับให้นักเรียนโดด
อืม
เป็น rigger เขาเรียกว่า rigger ซึ่ง rigger ทุกคนก็ต้องผ่านหลักสูตรการฝึกการพับร่มมา ระยะเวลาการฝึกก็หนึ่งเดือนเหมือนกัน ฝึกพับตลอดระยะเวลาเดือนหนึ่ง ฝึกพับเองโดดเอง พับเองให้เพื่อนร่วมรุ่นโดด
<chuckles>
สลับกันโดดจับฉลากกันโดดสนุกสนานนะครับ แต่ว่าความสนุกสนานตรงนั้นน่ะ
อืม
เราเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็ยังจะมีหลักประจำใจของผู้พับร่มอยู่เหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะแพทย์อะ
จรรยาบรรณวิชาชีพ
จรรยาบรรณแพทย์อ่าจรรยาบรรณวิชาชีพมีหลักประจำใจว่าข้าจะระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตมนุษย์อยู่ในมือข้า
อืม
ข้าจะพับร่มทุกร่มให้เหมือนกับว่าข้าจะโดดด้วยตัวของข้าเอง
อืม
และข้าจะคิดในใจเสมอว่าผู้อื่นก็คงรักชีวิตของเขาเท่ากับที่ข้ารักชีวิตของข้า
ว้าว
เราก็ต้องพับร่มในเพื่อให้นักเรียนโดดด้วยความพิถีพิถันละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ละเว้นสิ่งบกพร่องใดๆแม้จะเล็กน้อยสักเพียงใดก็ตาม
อืม
ในเมื่อเรารู้อยู่แก่ใจดีว่าการละเลยสิ่งบกพร่องนั้นอาจหมายถึงชีวิต
ครับ
ของผู้ที่จะนำร่มที่เราพับไปโดด
อือฮึ
นั่นคือหลักประจำใจของผู้พับร่มซึ่งเราปฏิบัติแบบนี้ทุกรุ่นทุกรุ่นทุกร่มและทุกคนไม่เว้นว่านายดาบนายสิบนายพลเลยไม่ไม่มีการเลือกแบ่งชั้นวรรณะไม่มี
ครับ
ทุกคนคือลูกศิษย์
อื้อฮือ ไม่ใช่ว่าคนนี้เป็นผู้ใหญ่หน่อยปราณีตเชียว
ไม่
ไม่มี ๆ <chuckles> คือว่า
รักทุกคน
ตระหนักมากเลยกับเรื่องพวกนี้
เรื่องความปลอดภัยตระหนักเป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่ง
อันดับแรกคือ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้รับการโดด
ใช่ครับ
นักเรียนฝึกเนี่ย เรามีมาตรฐานการฝึกที่จะทำให้เขามั่นใจจนโดดได้
ใช่
ตัวอุปกรณ์เราก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบ มีมาตรฐานในการมีใบ เซอร์ สำหรับคนที่พับ แล้วเราก็พับทุกร่มอย่างตั้งใจ
อ่า
ดุจว่าเราโดดเอง
ใช่ครับใช่
ครับ คราวนี้ อะ สองอย่างแล้ว ตัวนักโดดเราก็
ครับผม
ทำความพร้อมแล้ว ตัวอุปกรณ์แล้ว ในเรื่องของการดำเนินการขณะโดด การจัดการบนเครื่องบิน ไอ้พวกเนี้ยครับ ครูในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมการปล่อยเนี่ย ครูโอมมีวิธีการยกระดับความปลอดภัยตรงนี้อย่างไรบ้าง
เป็นผู้ควบคุมการโดดคือก็คือ Jump Master Jump Master คือหน้าที่ปล่อยนักโดดให้โดดลงสนามโดยปลอดภัย
อืม
การควบคุมการโดดร่มเราจะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน เราจะทิ้งความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินไม่ได้เพราะเราเป็น Jump Master นะครับ เราจะเราจัดการด้วยวิธีการตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตัวนักเรียนมา
อืม
ต้องเช็คซ้ำเช็คอีกรอบเช็คจนกว่าเครื่องบินจะขึ้นจนกว่าเขาจะโดด เราต้องดูสายตาต้องคอยสอดส่องตลอดเวลาว่าชิ้นส่วนตรงไหนอุปกรณ์ตรงไหนชำรุดขาดตกบกพร่องตรงไหนลามไปถึงชิ้นส่วนบนเครื่องบิน สายสลิงยึดเกาะมันก็อย่างที่ได้ข่าวก็เคยมีประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดเคยเคยเกิดขึ้นแล้ว
อืม ครับ
เราจะใช้เหตุการณ์ตรงนั้นมาเป็นบทเรียนบทเรียนเพื่อแก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเท้าบนพื้นแล้วอันตรายหมด
ครับ
แต่เราจะต้องแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
อืม ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ ในฐานะที่เป็นนักโดดคนหนึ่ง
ครับ
ทุกครั้งที่โดดแล้วเห็นครูฝึกร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศเนี่ยดำเนินการในฐานะผู้ควบคุมการโดดเนี่ยบนเครื่องบินเนี่ย เครื่องกำลังจะขึ้นก็วิทยุเช็คตรงนั้นตรงนี้ ระหว่างเครื่องไปโยนวินดัมมี่เอย
อ่า
ทำอะไรเอย ทุกอย่างแบบแข็งขันมาก แล้วก็ดูแบบตั้งใจ แล้วดูมืออาชีพมาก ไม่ต้องพูดให้ฟังผมก็สัมผัสถึงความอยากให้ทุกอย่างออกมาราบรื่นตรงเนี้ย ผมสัมผัสได้ทุกครั้งที่ผมออกไปทำการโดดร่ม ในฐานะนักโดดคนหนึ่ง ในฐานะลูกศิษย์คนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
ก็คือว่ายอดเยี่ยมจริง อันนี้คือยอมรับเลยว่าพวกท่านมืออาชีพมากๆนะครับ
ครับ
คราวนี้ผมมองว่าโดดร่มมันไม่ใช่ส่วนเกี่ยวข้องเพียงแค่ผู้ปล่อยเครื่องบินแล้วก็นักโดดเนาะ มันมีองคาพยพอื่นๆเยอะแยะเลย
ใช่
เราจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับเขาเนาะ ต้องประสานงานกันเพื่อให้ระบบทั้งระบบเนี่ยมันปลอดภัย ครูโอมต้องรับผิดชอบประสานงานกับส่วนใดบ้างครับ
ตอนแรกก็คือเครื่องบินเครื่องบินก็ต้องประสานงานกับนักบินกัปตันช่างเครื่องว่าวันนี้เราจะมีการโดดกี่เที่ยวบิน
อืม
โดดเที่ยวบินละกี่คนน้ำหนักแต่ละเที่ยวบินเท่าไหร่เขาก็จะได้คำนวณเรื่องน้ำมันน้ำมันเครื่องบิน
อืม อืม
เพราะว่าการบินก็จะเกินโหลดไม่ได้มันอันตราย
อืม
นักโดดต้องพอดีพอเหมาะจุดสูงสุดของน้ำหนักบนเครื่องบินเพื่อที่จะเครื่องบินบินแล้วก็ไปทิ้งนักโดดได้
อืม
ประสานประสานตรงนี้กับช่างเครื่องแล้วก็อีกส่วนก็เป็นท่าอากาศยานสนามบินก็ประสานเกี่ยวกับการปฏิบัติว่าเราจะพานักโดดเข้าทางประตูไหน
อืม อืม
ไปพานักโดดโดดไปโหลดไว้ตรงไหนหยุดคอยเครื่องบินตรงไหน
อืม
ก็ต้องประสานการปฏิบัติกับทางท่าอากาศยาน
ครับ
ทุกวันนี้ระบบความปลอดภัยของท่าอากาศยานนี้เข้มเข้มงวดมากเข้มข้นมากกาวก็สนามโดด
เข้มข้นครับ ครับ
สนามโดดก็ใช้วิทยุสื่อสารติดต่อกับสนามโดดตลอด
อืม
ตลอดเวลาว่าตอนนี้สนามโดดพร้อมไหมมีส่วนเกี่ยวข้องแพทย์พยาบาล
อืม
กู้ชีพอะไรต่างๆที่พร้อมที่จะรอช่วยเหลือนักโดดเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินเราก็ต้องคอยประสานว่า
อื้อฮือ
ทางสนามบิน สนามโดดพร้อมหรือเปล่า
อื้อฮือ
เพื่อที่เราจะได้ปล่อยนักเรียนลงไป
ครับ
ถ้าสนามโดดไม่พร้อม เราก็จะไม่ปล่อย ในกรณีที่เกิดมีลมแรงเกิน
อืม
limit ที่ร่มจะรับได้ เราก็หยุดโดดไว้ก่อนให้เครื่องบินบินรอ
อืม
บินรอสภาพอากาศให้มันดีขึ้น
อืม
หรือไม่ถ้าสภาพอากาศไม่ดีขึ้น เราก็บอกนักบินคุยกับนักบินว่า กัปตันครับ ลงเพื่อที่จะรอให้สภาพอากาศดีขึ้นก่อน
ครับ แสดงว่าระบบนิรภัยทางอากาศเราเนี่ยคิดครบเลย
ครบครับ
มาตรฐานสูงมาก
ครบเลย
ทั้งอุปกรณ์พร้อม
ครับ
ตัวนักโดดมั่นใจ การประสานงานทุกฝ่ายครบ ทั้งการปฏิบัติบนเครื่องตามมาตรฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานของการฝึกของค่ายนเรศวรเราเนี่ย เรื่องการโดดร่มเนี่ยหายห่วง
หายห่วงครับหายห่วงไม่ต้องห่วงเลย
หายห่วง ครับ
เราเน้นความปลอดภัยของนักโดดเป็นหลัก
อืม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับ ชื่นชม ชื่นชม
ครับ
ผมเชื่อว่าเนี่ยกว่าจะมาเป็นครูฝึกมืออาชีพ ครูฝึกที่ทุกคนเจอหน้าแล้ว เฮ้ย ครูครับ สวัสดีครับ แล้วก็แบบให้ความยอมรับนับถือ งานเลี้ยงทุกงานเลี้ยงก็เชิญไปร้องเพลง อันนี้จริงๆไม่ใช่ตำรวจพลร่มนะ เป็นนักร้องที่โดดร่มได้นิดหน่อย ใช่ไหม เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยผมเชื่อว่าไม่ได้ง่ายๆหรอก
ครับ
มันมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวากหนาม สิ่งที่ครูโอมต้องฝ่าฟันที่ต้องก้าวข้ามมาเยอะ อยากจะให้ครูโอมเล่าหน่อยครับว่าอะไรคือความยากในการที่เป็นครูฝึกโดดร่มในทุกวันเนี้ย
ความยากของครูฝึกโดดร่มก็เรื่องการพัฒนาตัวเอง เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพื่อศึกษาหาความรู้ เพื่อนำสิ่งใหม่ ๆ มาส่งต่อให้ลูกศิษย์ เพื่อให้ลูกศิษย์เกิดความปลอดภัย ไอ้สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็ผมก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคแล้วกัน เป็นคำพูดเล็ก ๆ น้อยๆของคนนู้นคนนี้คนนั้นมาสบประมาทมาปรามาสเราว่ามึงจะทำได้เหรอ เอ็งจะทำได้เหรอ อย่างงู้นอย่างงี้ เราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่า เวลา เวลาที่เราปฏิบัติอะเราจริงจังแค่ไหนเราเต็มที่แค่ไหนกับนักเรียน
อืม
เราให้ความสำคัญกับนักเรียนแค่ไหน
อืม
ก็เอาดูที่การปฏิบัติดีกว่า อย่ามองที่คำพูด คำพูดมันพูดได้หมดแหละคนเราอะ แต่ให้มันดูที่การปฏิบัติการกระทำ
ใช่ อืม
มันก็สอให้เห็นว่าคำพูดคนอื่นไม่ได้มีผลอะไรต่อ ต่อเรามากมาย มันอยู่ที่การกระทำของเราและจิตใจของเราเท่านั้นที่จะส่งให้เรามีความสุขในการทำงาน
อืม อืม
มีความสุขในการโดดร่ม ผมจะบอกกับน้องๆพี่ๆเสมอว่าเราโดดร่มให้มีความสุขเถอะ
ครับ
เราสนุกกับการโดดร่มเถอะ แล้วเราเอาความรู้ประสบการณ์ของเราเนี่ยไปถ่ายทอดต่อให้คนต่อๆไปได้มีประสบการณ์อย่างเรา
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูผ่านมาในช่วงที่เป็นครูฝึกแรกๆ แน่นอนล่ะ ดินแดนแห่งยอดยุทธเนาะ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแหละนะมีแต่คน
มีแต่คนเก่งๆ
ก็ย่อมถูกท้าทาย
ครับ
เฮ้ย มันทำไม่ถึงหรอก
อา
มันยังไม่เข้าขั้นหรอกยังเบบี๋หรอก
ครับ อืม
มันก็ไม่มีใครเก่งแต่แรกสุดท้ายครูก็โฟกัสที่ตัวเอง
ถูกต้องครับใช่ๆ
แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
โดดร่มด้วยความรัก ด้วย passion ที่เรามี ทำมันด้วยสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุข สุดท้ายทำมันไปเรื่อยๆ แล้วอยู่กับมันได้เรื่อยๆ สุดท้ายเก่งเองตอนนี้ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นมือแบบ
ครับ ก็ยังต้องพัฒนา
สุดยอดเลย เฮ้ย
พัฒนาเรื่อย
ครับ ยอดเยี่ยมครับ อุปสรรคที่ หนึ่ง ก็คืออาจจะถูกดูแคลน ปรามาส ดูถูก เหยียดหยามในห้วงแรก ๆ แต่ทุกวันนี้ก็โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองจนผ่านมาจนจุดที่ได้รับความยอมรับได้
ๆครับ
มีปัญหาอุปสรรคอื่น ๆ ที่ครูได้เผชิญอีกไหมครับ?
ตอนนี้อุปสรรคของกองร้อยร่มก็คือขาดแคลนบุคลากรที่จะปั้นขึ้นมาเป็นครูฝึก New Gen ใหม่ๆ เราเราขาดแคลนมันเว้นช่วงระหว่างบุคลากรครูฝึกยุคเก่าครูฝึกผู้มีประสบการณ์มากกับครูฝึกผู้มีประสบการณ์น้อยเนี่ย
ครับ
มันเว้นช่วงห่างกันเกินไปบางท่านเกษียณไปยังไม่ได้ถ่ายทอดวิชาให้คนหลังๆเลยเกษียณแล้วเกษียณแล้วก็เลยขาดขาดบุคลากรตรงนี้
อืม
ทางแก้ปัญหาก็ให้ทางหน่วยฝากฝากหัวหน้าด้วยแล้วกันในฐานะผู้บริหาร
ครับอืม
นะครับ ป้อนป้อนป้อนเด็กใหม่ๆเข้ามาในกองร้อยเยอะๆเพราะเราพร้อมครูฝึกที่กองร้อยเนี่ยพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กับครูฝึก
อืม
เพื่อที่จะสอนรุ่นต่อๆไปเพราะฉะนั้นถ้ามาป้อนเข้ามาหมดต่อไปอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีการโดดร่มอีกแล้วก็ได้ <laughs> เพราะหมดครูฝึก
ขายของหน่อยครับว่า อยู่แล้วร่มแล้วมันดียังไงครับ?
อยู่แล้วร่มได้ดียังไงคนอื่นไม่รู้นะแต่ผมว่ามีความสุข
อา
มีความสุขชอบได้โดดร่มได้สัมผัสความสูงอยู่เสมอโดดออกมาจากความสูงหมื่นฟิตอยู่ในอากาศหนึ่งนาทีก่อนเปิดร่มล่องลอยตอนเปิดร่มอยู่เป็นสิบนาทีแล้วมาลงพื้นด้วยความปลอดภัยเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ฟินมาก
อืม ใครที่อยากสัมผัสกับความฟินแบบที่ครูโอมบอก อยากสัมผัสอะดรีนาลีน อยากสัมผัสความท้าทายความตื่นเต้น ซึ่งปกติเขาจ่ายตังค์ไปทำ
ใช่
อันนี้ถ้าอยู่เป็นครูฝึกที่กองร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศเนี่ย หรือ หรือว่ากองร้อยร่มเนี่ย ได้ทำตลอดแน่
ตลอด
นะครับ เชื้อเชิญครับ มา มาน้องๆที่ฟังอยู่แล้วก็มองว่ากึกๆกักๆอยู่มาดีไม่มาดีนะครับ
ขออนุญาตยังมียังมีส่วนหนึ่งที่เป็นนักกีฬานักกีฬาโดดร่มแข่งระหว่างกองทัพโบกเรืออากาศตำรวจสี่เหล่าถ้าเกิดเรามีอ่าปริญญาแล้วเราไปแข่งได้ตำแหน่งมาที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเขาจะบรรจุหรือว่าให้เราไปเป็นนายตำรวจ
อื
อ่ามีโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นไปเป็นนายตำรวจอีกนะครับถ้าชอบทางด้านนั้น
ม อืม ถ้าเป็นนักกีฬาแล้วมีผลงานในระดับประเทศต่อเนื่อง สาม ปี
ใช่
บวกกับมีปริญญา
ใช่
ก็มีเส้นทางการก้าวหน้าในใน
ก้าวหน้าในชีวิต
เอา อ่า ในเส้นทางการรับราชการโอ้โห
เส้นทางใช่ครับ
นั่นคือสิทธิประโยชน์ที่จะได้มาอยู่
ใช่
ร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศเนาะ
ครับ
ครับ อือฮึ เอาละครับ ก็เข้าสู่ช่วงท้าย อี พี นี้แหละ เราได้คุยกับครูฝึกที่เป็นกำลังหลักของกองร้อย ใช้คำว่ากองร้อยฝึกส่งกำลังทางอากาศ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าร้อยร่มเนี่ย เราได้พูดคุยเรื่องวิธีคิดความเป็นมาเส้นทางสู่ตรงนี้ ความรับผิดชอบของเขา เขาทำเขาได้อย่างมืออาชีพได้อย่างไร แล้วเจออุปสรรคอย่างไร แก้อย่างไร ตอนนี้เราคุยกันกับครูโอมได้เยอะมากแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะให้ครูโอม มีข้อส่งท้ายครับกับท่านผู้ฟังว่าครูโอมอยากจะสื่อสารอะไร เรียนเชิญเลยนะครับ
ฝากถึง น้องๆพี่ๆตำรวจข้าราชการตำรวจที่อยากจะมาฝึกโดดร่มนะครับก็มาได้นะครับ test ร่างกายกันเข้ามาแล้วก็เตรียมร่างกายเข้ามาด้วยเพราะว่าเจอหลักสูตรโดดร่มหนักแน่นอนนะครับเตรียมร่างกายเข้ามาและใช้ สิ่งต่างๆที่ตัวเองมีมาฝึกการโดดร่มจากที่นี่ไปไม่ได้แค่การโดดร่มแน่นอนผมการันตีได้เลยว่าจะต้องมี อ่าเสริมไปให้แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับการเป็นตำรวจที่ดีการชีวิตในการรับราชการเราจะใช้ประสบการณ์ของเราที่ไปทำงานมามาพูดคุยสอนกันในหลักสูตรไม่ใช่ได้การโดดร่มมาอย่างเดียวแน่นอน
อืม
ได้ถึงเรื่องความเป็นตำรวจด้วย
อืมนั่นก็คือสิ่งที่จะได้จากการมาลองลิ้มชิมรสกับการโดดร่ม
อ่า
มันไม่ใช่ได้แค่การโดดร่มหรอก ไม่ได้แค่ใบประกาศ ไม่ได้แค่เครื่องหมายสวยหรอก มันจะได้ mindset ได้ความสัมพันธ์ ได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่จะตามมา จะได้อะไรบ้าง มาครับมา มาสัมผัสดู <laughs> ผมทราบว่าครูโอมถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเลย
ยินดียินดีต้อนรับ
โอ้โห มีช่องทางทั้งแพลตฟอร์ม TikTok ก็ตาม หรือว่าแพลตฟอร์ม YouTube ก็ตาม มีคนติดตามมากมาย
ครับ
อยากจะให้ครูโอมได้ลองบอกท่านผู้ฟังครับว่าช่องทางการติดต่อติดตามครูโอมเนี่ย สามารถติดตามชมการโดดร่มของครูโอมตรงช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ช่องทางแรกก็ TikTok ครับครูโอมโดดร่มภาษาไทยเลยง่ายๆพิมพ์ว่าครูโอมโดดร่มแล้วก็ขึ้นพิมพ์ว่าพี่โอมก็ได้พี่โอมโดดร่มเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ YouTube ก็เช่นเดียวกันใช้ความว่าครูโอมโดดร่มก็ search หามาดูกันได้จะลงคลิปเกี่ยวกับการโดดร่มความรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับการโดดร่มมีหมด
TikTok ก็ตามอยู่ สี่หมื่น กว่าคนละ ส่วน YouTube ก็ หมื่นสองพัน ไม่ธรรมดานะ
ครับ
มีผู้ติดตามรวมๆค่อนแสนละ โอ้ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูโอมที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ผมขออนุญาตมีเสื้อให้ นี่เป็นเสื้อของรายการเรา เอฟ Talk นี่เป็นรูป
อ๋อ
รูปลิง รูปลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งขึ้นโดดร่มด้วย
ครับครับครับครูครับครับ ครับก็นี่คือหนึ่งในแขกรับเชิญที่ผมภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ เป็นบุคลากรที่สร้างนักเรียนหลักสูตรการส่งกำลังทางอากาศ คนผู้นี้แน่นอนครับทั้งชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ทำภารกิจที่เป็นการส่งทางอากาศหรอก แต่คนที่ผ่านกระบวนการฝึกเหล่านี้ไป ความกล้าตัดสินใจ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความภาวะผู้นำต่างๆ ได้จากหลักสูตรนี้แน่นอน และลูกศิษย์ลูกหาของเขาคนนี้เขาผลิตลูกศิษย์ลูกหามาหลายพันหลักหมื่นคนแล้ว สิบกว่าปี
ครับสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด ปี กี่รุ่นนะครับ
สามสิบสามรุ่น
สามสิบสาม รุ่น นั่นคือผลผลิตที่เขาสร้างมา นั่นคือผลผลิตที่เขาผลิตออกมาให้สู่สังคม ถือว่าเป็นผู้ชายที่ตามฝันตัวเองได้ แล้วก็ส่งพลังให้คนอื่นอีกมากมายมหาศาล เท่จริงๆ ยิ่งใหญ่จริงๆ ผู้ชายคนนี้ ขอบคุณมากครับที่มาให้เกียรติมารายการของเรา เป็นบุคลากรคนหนึ่งที่ทำให้สังคมปลอดภัยครับ ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน Make the world safer place.